จ๊อกจ๊อก
มันบ่มีกระเทียมเจียว
คือเปิดดังแท้ว่า
มันต้องมีกระเทียม
อ้าวมาพี่น้องจ้ายังบ่ทันได้กลับกันเด้อจ้ายังให้เพิ่นอยู่กินข้าวโป่งข้าวเปียก
มันต้องมีพริกเจียวกระเทียม ไปกิน
เสื้อคอขาดจักหน่อยค่ะกดจับจ้า
ไปพริกผง
กดจับจ้า
อืมมาเด้อมาเด้อ
สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบาอาจเด้อจ้าพี่น้องจ้า และ เมิดลังนี่จังกลับจ้า
มื้ออื่นกับเต่าบุญกฐินเด้อ
เมิดลังนี่จังกลับนะจ้า
เราโลดเฮ้ย
เรา
เรา
ต้องมู่ก่อน
เรา
ขอแพ้ด้วยจ้า
ยังได้กิน
แพ้เด้อบ่
คนละหาละซีชื่อเบียร์
ไปเอาซ่องออกมาโลดเอาซ่องมาโลดคนละหาซ่องหาซ่อง
สมทบทุนเนาะพรุ่งนี้นะคะโอ้
เบิร์ดมาได้เดียว
สวัสดีจ้าพี่น้องอ่ะมามามา
อร่อย อร่อยกว่าที่น่า
กินก๋วยจั๊บก่อน จ็อกกี้อย่าเปิดเพลงดังเด้อจ็อกกี้เด้อ
เดี๋ยวนี้ เอาเสียง ละซี่บ่ละเดี๋ยวนี้
เสียข้อขาด จงไว้ให้ข่อยบ่นะ
เป็นอะไรอยู่
เดี๋ยวละ
เอากระซีให้เราได้ข้าวเดียว เรื่องยังเชียวมันว่า
เอาแล้วคือสิกินน้อย
นั่นดิ
เฮ้ยมันคือสิกินน้อยแท้
ยันบ่เบิดเลย
ไม่ใช่เคยตายไง
สบายดีเด้อพี่น้อง
กว่าท้องคือมึง
เพิ่นมื้อนั้นเด้ที่ไปสวงเฮือนน่ะเพิ่นก็สั่ง
สั่งสั่งสั่ง สั่งสั่งมาบอก
สั่งมากเพิ่นให้หมู่กินไปเสี่ยว
แต่ว่าเฮาไปหากินแน่แซ่บๆเนาะ
เฮาบ่ได้อยากขอบเพิ่นน่ะเพิ่นสั่งมาน่ะเพิ่นว่าให้กิน
อืมอร่อยเลย
อร่อย
บ่บ่เปิดดัง บ่เปิดดังเด้อเขาสิให้
เวียดสิมาตับ เวียดมาตับเห็ด
เอาไปโผล่ทั้งแม่ใหญ่ทั้งหลาน
รอบสองค่ะเส้นจากข้าวแล้วก็มาเส้น
กินไปตักได้
มาซอยเมื่อได้แก่จะคล้องน้ำพอพาถึงหอหาเหือเขาแห้งจนคำ
อยากได้กับเขาเรือเขาแห้งกินต่อ กินได้ไม่เสียวเขาเรือเขาแห้งไม่เสียวสักบาท เขาเรือเขาแห้งกินไหน
จะมาแต่เช้าจะมาสวย
อื่นกับมาแต่เศร้าเด้อ มาสวย
ยังโค้งมาเลย
แต่งตัวมาแห่ด้วยนะ
มันจะได้แห่บ่
กินไปบ่ต้อง
แห่เลยได้พี่น้องอื่นนะคุณกลิ้นมาเลยสิ
คนละหาละสิ
ก็จะหาละสิบ
บุญกระทินเป็นยังที่ซื้อเบียร์อยู่
อ่ะพวกเขามาเผากล่องบุญอยู่แล้ว
<laughs>
แน่ก็ลืมเลยเด้อ จะว่าให้ลง ห้อยสั้นขึ้นมาใส่อัน แจ่วปลาแดกกับต้มกระดูกไก่เหลือจักหน่อย
อิหยัง
สั่นยกยกเลย จะมากินข้าวปุ้น โอ้ยทันดีเนาะ
เกี่ยวข่าวนี้พ้นพี่น้องเอ้ย
อืม
วันที่สี่ตีห้าวัดซ่าจากแนวใดอยู่เดี๋ยวนี้
มือวันที่ยังล่ะ
วันนี้วันที่สอง
แม่นบ่
สองมัน
ฟ้าอีกมือเดียวพี่น้อง
อื่นก็จะสิตัดหรือบ่เลย
ฟังบ่
อืม
อีกมือเดียวพี่น้องเลย
ฟังเบิ่งสักกันเนาะคือมือนั่นเด้มันก็มาเป๊ะๆเลยได้
ถามให้ท่านก็คือท่าน
อืม
เขาว่าแน่นอนเขาได้ พยากรณ์เขาว่า
มันว่าตีสองตีสามก็ตีสองตีสามตกอะไรได้เหมือนนั้นนะ
บัดผู้บ่าวผู้ไรเพิ่นเตือนพ่อคนน่ะยาวตาพ้นที่โมพ้นที่มา
อืม
อืม
ก็บอกฟัง ตาเกี่ยวห้ามพ้นมาบัดนี้พี่กับพ่อ ขึ้นเมื่อบัดนี้
ไผ
ผู้บ่าวมาฮอดสวรรค์คือ
ผู้บ่าว
ผู้บ่าวเพิ่น
คืออยากเฮ้ย
ตอนได้
บ่เพื่อน
ตอนได้
บนโต๊ะวังใดนี่แหละ ว่าถึงหว่า
ว่า
ได้นะฮะมามันจะขวบขวดนะ
มาไปสูคือมาตีสนิทเอารถวะ
มีอะไรกิน
มาเร็วนะ
มาแม่
เขาบ่มีเพลง
ครับขามีกระเทียมเจียวให้แสบเนาะ
เกียนเขาจะเกียนเขาแหละ
เรียนจะแค่กูได้ บ่จัก
น้ำกล้องอ่ะข้างล่างอ่ะ
มือเป็นยังจังเห็นผู้จัก
กระเทียมเจียวโรยใส่น้ำหมอแล้ว
ที่เดือ
ใส่บริใส่หอมเจียวเลยมันมีซื้อกระเทียมเจียวมา
ไอ้จีโทรบอกไม่เด้อยายจีว่า ผัวเพิ่นน่ะยอมแล้วบัดว่าให้เฮาถ่าเฮ้ยพี่ป้า
เราได้ล้านแล้วบ่
เพิ่นไปเห็นกล่องข้าวดองเพิ่นแล้วโอ้ยบ่แล้วง่ายแล้ว
อืม เราจะได้ปั้นมาฉลองใหญ่
ยันลอยเลยยันลอยกระสอบคุณ
นั่นบอกมืออื่น
อืม
มืออื่นพาเพราะว่าบอกจากคนซีนคนเนื้อ
สองร้อย เราบ่อยากให้แล้วเด้เรา
ไปกินงัวจะสลองเพิ่นว่า
เออ
เจ๊นางเราบ่อยากให้แล้วเด้นี่ แต่จะเป็นแล้ว
แล้วก็ฟ้าวแย่งกันพี่น้องเอ้ยรถปั้นเข่ากับ
พี่น่าเก็บธุรกิจจัดต่อกับบ้านขาวพวกพี่น้อง
โอ้ยอย่าเผาเดี๋ยวเมื่อยครับปั้น <laughs> บ่ได้พักมานอนโอ้ยขาย
ไอ้บ่นะ
ขาย
แล้วก็จ้างไม่เสียมาลาคาตัวเราแพงๆเป็นคนเขาคนยางนะ
นี่มืออื่นเอาตัวนี้เด้อบ้าน
ยกกระสอบนะโอ้ย
เออยกกระสอบ ขาจ้างถือระบบไปได้
พนักงาน อันนี้พนักงานคนกระสอบแบกกระสอบบ่
อืม ขาจ้างแล้วถือระบบไปเด้อ
เจ๊แหละ
เจ๊เห็นเธอแล้ว
บ่มีเบอร์
แม่ว่าสิเย็นเบียร์กิน
มึงก็มีนายหิวคิวก็เนาะ สิบนอยู่ที่หนาไม่บ่บ่คักในใจดิ
บ่มีเฮ้ยแหละ
เออ ไอ้ลูกกันกระจังอยู่ในหันนะ
เป็นยัง
อันรถห้องก็ซื้อมา เอาบริการน้ำดื่มสักกันเด้อ บริการน้ำดื่มสักก่อน
ไอ้บ่ลูกรักไอ้บ่ ไอ้บ่
มาเจอมาเจอ
ไอ้บ่ลูก ไอ้บ่
เก่งว่ะ
หลังเลย
แซ่บอยู่ได้เฮ้ยดังปก ดื่มจ้าดื่มเพื่อสุขภาพ สุขภาพ เบียร์ไป
ทำมา
อย่าง
ลมบ่อยๆ
ไปตายผู้บ้า
เอานั่งกิน
ลมกดบ่หรือใดๆนอ
หืม
เป็นลมบ่อย
อย่ามาเล่านะ
ไม่กินน้
ๆหนอ
นั่งนั่งสินั่งบ่
อืม
แม่เห็นว่า
ลมมาไว้ว่า
อาจารย์
นักรถไทยนี่นี่นะมาลำไยเนี่ยมายู่เข้าปั้นแล้วเลยนี่นี่
อ้าว
ปั้นยายต๊อดนี่นะ ยายต๊อดของยายเนี่ย เขาแล้วแล้วเหมือน
มึงมาร้อยตายจ้า
มาลำไยเนี่ยยังบ่ทันมายังเป็นคนเขาคือเล่าไง
ไปอีกเลย เอาละจ้าทุกคน ไปล้างแก้คอแล้ว ให้แล้วหรอวะ จะกินเบียร์เย็นเอาเด้อ
เกยลงท้ายรถแล้วท้ายรถ ไป
ผมเราได้หวานติดตัวเลยมันจอด
คนมึงมีเศษอยู่คน มันฟันเขาเจ้าของหมดเลยมันว่าในจังหวัดนี่แหละ เราสี่หาล้านมันไม่น่าจะท้ายมันเขาบอก ลงไปนั่งมันแหละ มือเบือ มือชี้
แซ่บที่บอกให้กินก็ปากเบา
ๆบริษัทพี่น้องเอ้ย
ๆแต่สุดมือยังเจี๊ยบได้เรายังกินสบายนะ
อยู่มันจบนะ
อืม เฮ้ยเจ้าเจ้าจะเปิดดังเลยลูก ลูกจะเปิดดังเลยไหม
เออดัง
เปิดเสียงลงหน่อยนึง เป่าหน่อยนึง
วันนี้ย่างพี่น้อย ตัวมาลูกเองมาพี่น้อย
ได้ยินอยู่ปะ เอาลงอีกนิดนึง
เอาสีไง
มันก็โผ
มันน่าจะรู้ดีนะ
พอพอพอ
มึงอุ้ย
ตะซังตะซัง
อืมกินอยู่นี่เด้มันก็สิเมื่อเอา
น้ำหมอกเข้ามา เอาอยู่ป่ะเฮ้ย พอแล้ว
กิน
กินสักหน่อย
เมื่อเอาหน้า
หมอมันง่ายอยู่แล้ว
ยัง เออแม่จะเอาให้เออหมูสำคัญนี่เออรอยยำได้บ่
เอาเส้นให้นะสิ
มามามา
แม่
เป่าก้นเป่าก้นแม่เป่าให้
อีน่าเอาเส้นนี่นะ
แม่เทียบว่าของแม่เทียบของแม่
ลืมเติมเด้ออ่ะไม่หมอ
จะกิน
คนพอดี เอานี่
นาวด้วยป่ะเนี่ย
เป่าเป่ากันเป่าเป่า
กินบ่อยๆอยู่นะ
กินกินเอานี่กิน
ใกล้ถึงธันวาสิน เติมจะเติม
ไก่เอาลอยกระทง
รออีกแล้วบอก
มันเป็นไรอยู่ใส่เฮ้ย
เออ
ได้น้องแล้วเหมือน
อีกแล้วบอก
ปีนี้เขาสิจัดอยู่สายแต่เก่า
จัด จัดเป็นเหมือนเก่า
ปีกายนี่เขาจัดอยู่ใส่ปะ ปักซองบ่
น้อง
โนนไฟ ช่องบนโนนไฟ
อยู่นนทรายเออนนทรายเนาะ ปีใดเขาไปบุญ
สองมือสองคืน
บ่แม่นลอยกระทงบ่ที่เขาไปอันกับนางขันน่ะ
โนนไฟก็มีทุกปี แสงเดือน
กูบ่มีไม่หนีบจ้ะ
ในตู้เด้
อุ้ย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 
ในตู้มันแคบอยู่
น้ำพันเก็บมาหมดแล้ว
เออ
แทนเฮา ต้องสอบนะตามเป็น
แถว
แซ่บ
แถว
พ่อบ่
มึงอย่าขลาดมึงมึงเลี้ยงเด้อ แถว อืมแถว
เจ้ากี้ได้ข่าวร้ายบ่ เจ้าได้ข่าวจักสอบ หืม
เลยในแถวเลี้ยงมาลอยแถวแต่เขาไล่ อืม
มีทางห้อง อีน้ำมันไม่ใช่ได้จักสอบ
กินสิ่งแซ่บ
มันต้องปรุงเลย
มีสิ่งแซ่บ
มีน้ำได้อยู่ก็
พ่อบ่
ฮะ
เอาบ่
เออน้ำซุป
ข้าวเปียกนะ ข้าวเปียกนะพ่อบ่
นี่เป่าให้เบิ้ง มา
เติมมาเด้อน้ำหมอบอกง่าย
น้ำซุป เอาชด
มือคือผมมือนี่กับมือเด้ ให้กับบ้านบ่ไก่
อ่ะพี่น้อง กินพอห้องท้อง
อืมก่อนกลับบ้านนะจ๊ะแต่ก็ยังไม่ได้กลับเนาะ
บ่แล้วกลับมากินข้าวอยู่เฮือนแบบบ่ทันให้กลับจ้ะ
คำคู่มือจ้ะพี่น้องจ้า
เบิด เบิดลังนี่
อีกแล้วบอกเอ้ย
<laughs> แต่สุดบังคับเจอำมาลาบังเบิดลังนี่
เจอนะ เปียเปียเบิด เปียไปซื้อแบบ
<laughs> ทั้งมืออะไรบ่
เฮ็ดกระปุ่นคน
น้องมวน
แล้วแต่จ้ากินได้สำได้กับ
ปีบอก เฮ็ดกระปุ่นคนกินมือ
มื้ออื่นจึงกินใหม่
อืม
นะคะ
นะ
จะได้ก็ขอบใจหลายๆทั้งบ่าวอาแล้วก็ เจ้าแม่อำมาลานะคะ มาซอยจนค่ำจนมืดขอบคุณเยอะๆนะคะ ขอให้เจ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งในเร็ววัน
ขอให้เจ้าได้
จ้าน้องติดตามมื้ออื่นแล้วกันสบายดีเด้อ
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อ ยอดวิว